อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับนำเครื่อง อี ที นะครับ น่าจะเป็นร้อยสิบ เอ่อร้อยสิบห้านะครับ ร้อยสิบห้าเนาะมากองใหญ่นะครับ อ่าพี่ทำอะไรบ้างพี่ตัวนี้ สเต็ป ร้อยห้า ร้อยห้าสิบเอาไปทำอะไรพี่เครื่อง ย่ำนาอ๋อย่ำนาก็ต้อง อ่าคือสเต็ปย่ำนาเนาะ แล้วก็ตัวนี้เครื่องตอนนี้ไม่ติดแล้ว <laughs> แล้วจากไหนกันนะพี่ สุโขทัยอ๋อครับสุโขทัยนี่ก็เยอะนะพี่วางกันเนี่ย <laughs> ก็ตัวนี้ตัวนี้เอาเป็นมือหมุนหน้าไหมหรือเอาแค่เหมือนเดิมนี่มัน มือหมุนหน้าด้วยนะครับโอ้โหเป็นริมเลยพี่อะไรเนี่ย <laughs> นี่นะครับ แล้วโมนงน้ำนี่รั่วไหมเนี่ยพี่ รั่วไหมมน้ำใช้งานอยู่ ดูดิเนี่ยโอ้ยแต่จะรั่วไหม
ซื้อต่อลุงเข้ามาสิ
อ๋ออันนี้ซื้อต่อมาคือเรายังไม่เคยใช้เลยครั้งนี้ ดูมันเหมือน
ก่อนเขาก็ใช้แหละแต่
เนี่ยมันโดนอะไรมาเนี่ย
ซื้อต่อเข้ามา
ซื้อมาเท่าไหร่พี่เนี่ยเครื่อง
สี่พัน
สี่พันสี่พันก็ไม่แพงอะ สี่พันนะครับ
ซื้อมาอัพเลย
<laughs> ก็คือตอนเนี้ยถ้ามันไม่ไม่ไม่ติดไม่อะไรไม่ใช่ประเด็นแล้วเพราะว่าเปลี่ยนหมดอยู่แล้ว <laughs> ฝาทุ่งฝาสูบทิ้งหมด อ่าก็เหมือน
เองเอ๊ะลองเอามาเอาลองมาให้เขาทำอัปเดตไหมเราไม่ต้องไปทำใหม่แล้ว
ใช่
งั้นเราก็ต้องฝ่ายเขียนไหม
ไงก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว ใช่ไงก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว ก็เนี่ยมันน่าจะรั่วตรงนี้มันน้ำ ก็ลองปาดดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้รื้อเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องฟังแล้วเสียง <laughs> คงไม่ติดแล้วนะครับเครื่องนะครับ
เออไม่ติด
แต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่ามันมันใช้งานได้ไหม
เขาใช้งานอยู่แต่ว่ามันไม่ติดเขาก็เลยยังอายุเขามากแล้วเขาก็เลย
อ๋อ อ๋อ มันไม่ติดตั้งแต่อยู่กับเขาแล้ว อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับเครื่องนี้นะครับ อ่ะนะครับผม สำหรับเครื่องตัวที่ทำร้อยห้านะครับเดี๋ยวให้ดูมันน้ำโอ้โห อะไรมันทะลุเลยลุง
ว่าเขาเจาะยึดเปล่า
โอ้เขาอุดมา โอ้โหพยายามจริงๆเนาะ อย่างนี้ก็ไม่ได้เรื่องแล้วพี่ <laughs> เปลี่ยนไปเยอะโอ้ดิ นี่นะครับร้อยอุดนะครับนี่ อ่าถ้าหลอดมันน้อยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับมันจะร้อนไวนะครับเครื่องนะครับแล้วก็สภาพมันไปไม่ไหวแล้วนะครับนี่นะครับนี่ก็แตกนะครับ อ่ะไม่เป็นไรโละเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอ่านี่ของของลุงเนาะ มาสามรอบแล้วรอบที่สาม <laughs> ก็ตัวนี้คืออาการมานะครับคือชาร์ปมันละลายนะครับก็สาเหตุ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่า อ่าน้ำมันเครื่องก็ไม่แห้งใช่ไหมที่เป็นเนี่ยอ่า ที่คราวนี้เห็นบอกว่าเจียมาสองรอบแล้วก็เลยเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่เลยนะครับไม่อุ่นใจนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงใหม่นะครับของแท้นะครับ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ ไอตัวนี้นะครับเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบห้านะครับมันจะใช้ได้กับอ่า อี ที เก้าสิบห้านะครับ อ่า อี ที สิบเอ็ด อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับข้อเหวี่ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับมันจะมันจะโดดเป็นไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับข้อเหวี่ยงคนละตัวนะครับแต่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวเดียวกันนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยว <coughs> ต้องลองเช็คอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ชาร์ปถึงละลายอยู่เรื่อยนะครับ แต่ดูปั๊มน้ำมันเครื่องนี่รอยเขาอย่างเพิ่งปรับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่นะครับยังไม่มีรอยกินเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ชุดสปริงก็ใส่ของเดิมเนาะหรือ อ๋อเป็นสปริงแต่งด้วย อ่าโอเค แค่สูบน้ำนะเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้ลูกสูบเดิม อ่านี่นะครับ ก็ถือว่ายังยังยังลายไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็พอได้เนาะก็จะใช้ไปก่อน อ่า
เพิ่งเปลี่ยนมาปีกว่า
เพิ่งเปลี่ยนแล้วปีกว่า <laughs> แล้วสามสี่วันก็ยังว่า <laughs> ปีกว่าแล้ว เอาเดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับก็ใช้ไปลุงก็ดูดูน้ำมันเครื่องมาเลย <laughs> แต่กินก็ต้อง <laughs> กลับมาอีกรอบ <laughs> อ่านะครับ อ่าโอเคนะครับเฟืองสวยนะครับใช้ได้นะครับ ก็ ภายในก็โอเคเลยนะครับดูดีมากนะครับเฟืองอะไรก็ยังไม่มีรอยกินเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคปืนแน่นดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว มาดูตัวร้อยห้านะครับตอนนี้ผมคว้านอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ควานเป็นไซส์เอ่อหนึ่งห้าห้าเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่อ่างแดงนะครับนี่นะครับ สนิมนะครับแหมเดี๋ยวหาว่าอ่างแดงอีกนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเครื่องนะครับอ่าใครที่จะมาทำก็ให้ดูนะครับนี่ ยังไม่ทำเลยนะครับ เนี่ยนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ไม่รู้ของใครเป็นของใครหมดมั่วหมดแล้วครับนี่ <laughs> เยอะจัดนะครับ โอ้ยแล้วข้างนอกนู่นอีกนะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็นัดผมสักนิดนึงนะครับ อ่านี่นะครับก็ยังเหลือนี่อีกสองคันนะครับที่ยังไม่ได้ เอามาทำเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว อาจจะได้ติดฟังเสียงกันนะครับผม ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อาจจะรัดขั้นตอนไปบ้างนะครับเพราะว่าโอ้โหงานนะครับไม่ไหวเยอะจัดนะครับ เอาลองติดดิเร่งกันหน่อย นี่นะครับเครื่องนี้ก็กำลังเร่งให้ลูกค้านะครับ อ่ะล็อกไว้ พอ อ่ะร้อนค่อยเอาผ้าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองเอาผ้าเนี่ยดูนะครับ สั่งมาแล้ว เดี๋ยวบอกครับ นี่นะครับเออก็เร่งสู้ดีนะครับจะได้นะครับ เอาจับดิ เอา อ่ะนี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เขามีท่อของเขาอยู่นะครับอันนี้เป็นท่อเป็นท่อแต่งใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาลองเอาไปเทสดูนะครับ ก็เดี๋ยว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับถ้าเกิดถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ